สวัสดีครับเพื่อนๆพรสงค์ ชวนชมพระครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ อากาศร้อนนิดๆนะร้อนไม่มากก็คือฝนตกไง ทำให้จิตใจดีขึ้นมาหน่อยนะ ฝนไม่ตกนี่ร้อนจังเลย เมื่อคืนแม่นอนสบายหลับ นะปลอดภัย คลายความกังวลนะครับเพราะว่าอากาศเย็นนะ วันนี้ชมพระนะครับสวยๆกัน วันนี้วันโกนและพรุ่งนี้วันพระวันนี้วันที่13 มีนาคม วันโกนวันพระวันสมณะก็คือวันพรุ่งนี้สมัยเด็กๆวันโกนเนี่ยแหม ต้องมาถูศาลาสิเรา เกียมถูศาลาวัดเนี่ย ทำให้นี่ทำให้นั่น จัดถูศาลา ให้พระเขา เพราะเขาจะเช้าเขาจะทำบุญกันใช่ไหม เราต้องมาถูศาลา เขาบอกวันโกนโดนไม้เดียววันพระฉะข้าวเหนียวเป็นเด็กวัดก็อย่างนั้นแหละครับ สนุกสนานไปตามเรื่องนะคนเก่าๆเนี่ยผมอายุ10 กว่าขวบเป็นเด็กวัด วัดพยอมนู่นใกล้ๆกับวัดทวีนู่นนะ ก็มีความสุขไปเยอะแต่สมัยนี้เขา เข้าพรรษาออกพรรษาเขาจะเข้าทำบุญกันช่วงเข้าพรรษานะ พอออกพรรษานี่เขาไม่ค่อยมี ไม่ค่อยทำกัน ครับ ทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ขอบูชาพระพุทธถวายพระสงฆ์จิตใจจำนงมั่นคงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วหมู่มารขอให้พบพระสิอาน ในอนาคตการนี้เถิด นะครับ เขาว่าอย่างนั้น คนโบราณโบราณเขาว่ามา มันก็มีหลายๆอย่าง ให้เราคิดนะคนเก่าๆเขาพูดไว้นะ การอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร ก็เป็น ที่ดีนะครับ ขอบคุณนะครับแหมผู้ใหญ่ใจดีเมื่อวานขี่มอเตอร์ไซค์ลองเลยมาหาผม คุณพี่ มานะ ถามพี่มานะมาทำไมอ่ะ โอ้โหชอบพระบูชาพระไปหลายองค์ นะครับเขาเนี่ยแหละเขามีความชอบนะ ครับอันนี้ ก็เลย เขาก็ได้ไปแต่บูชาไปนะ บางคนมาไม่ถูกใจก็ไม่ได้สักองค์ก็ไม่เป็นไรนะ คนมาถูกใจโอ้โหชอบไปหลายองค์นะ ก็เลือกความชอบนะเพราะว่าจิตไม่เหมือนกัน ใจไม่เหมือนกัน ครับพรสงฆ์จัดพระให้ชมกันแบบ สวยงามอ่ะจัดให้ชมแบบสวยงาม เนี่ย สวยงามตรงไหนสวยก็จัดให้ชม ครับเดี๋ยววันนี้ดูเนื้อขาวๆสัก 2-3 องค์นะ ครับ นี่นะเส้นวัฒนาขึ้นรอบองค์ ขาวสวยแก่งเป็นหินเลยนะครับ ผงวิเศษนี่ขาวทะลุขึ้นมาเลยเดี๋ยวดูนะท่านดูนะครับ ชมแล้วก็ ขอบคุณมากนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กัน ไม่ ค่อยๆไปนะแบบไม่วูบวาบนะ เขาเรียกว่าเราเดินแบบเต่าอะเต่าเดินแบบไหนก็เดินไปเรื่อยๆ ค่อยๆคลานไปนะครับ เนี่ย เหมือนเต่าอะค่อยๆคลานเข้าไปนะครับ ทำให้เราเห็นว่า ก็ยังมีคน รุ่นเดียวกับเรานะชอบพระชมพระกัน นะครับ บางคนก็ชอบพระเก่าๆเลยนะมันก็หายากนะจะไปเอาตรงไหนเนาะ สมเด็จพุทธจารย์โตอายุ30 40 50แล้วก็จะมีอยู่องค์อย่างละองค์สององค์จะไปเอาตรงไหนเนาะ ถ้าพระยุค ที่ผมให้ชมเนี่ยก็คงจะมี นี่แหละเท่าที่เห็นเนี่ยนะครับก็ได้มาจาก ครูบาอาจารย์ท่านให้มาก็เลย ให้ชมกันตาม แบบของพอสงฆ์ นะครับ ใครชอบพระชุดของผมเนี่ยก็จะได้ละนะบูชากันไป จะเอาเก่าๆเลยผมไม่มีอะครับบอกตรงๆง่ายๆก็ไม่มีจริงๆนะไม่ใช่ว่าจะมาโกหกมาเท็จ มาดูปั๊บเห็นเนี่ยเปิดตลับให้ดูแต่เห็นอย่างเงี้ยชอบใจก็หยิบถ้าไม่ชอบใจก็ไม่เป็นไรก็มันไม่มีแล้วนะก็มีแต่ ที่เราได้เห็นกันอย่างนี้แหละครับ อันนี้ก็ โบราณเขาบอกว่าน้ำบ่อน้ำคลองก็ยังมาลองน้ำใจ เห็นพี่ พรสงฆ์เลี้ยงสุนัขเยอะเขาพูดอยู่เมื่อวานนะ เจมนะเข้ามา ถึงเศรษฐกิจไม่ดีเท่าไหร่แต่ผมก็จะช่วยพี่นะ ช่วยพี่พรสงฆ์เลี้ยงสุนัขบ้างอะไรบ้าง ทำบุญบ้างก็ได้หลายแบบนะ ก็อย่างแบ่งไปอย่างละอย่างละอย่างเลยได้มาถึงว่าได้มา10,000ก็จะแบ่งไปตรงนู้น1,000ตรงนี้ 3,000 ตรงนี้ 3,000 นี้ 3,000 เหลืออีก1,000แล้วไว้กินข้าวนะ ให้เขาไปหมดจะกินอะไรนะ เพราะพระเราซื้อของเรามาเองเราไม่ได้เอาพระวัดมาขายนะ มาให้บูชากันนะครับขอโทษขออภัยเพื่อนๆที่อยู่ทางติดต่อมาว่าจะเอาพระออกไอ้นู่นไอ้นี่โอ้โหผมไม่มีเวลาแล้วครับ เขามาบ้านผมก็จะเห็นนะบ่ายๆผมก็คุกเข่าหมาแล้ว เช้ามาก็ต้องหุงก่อนเนี่ย ภรรยาผมเขาหุงแล้ว10 ถังเตรียมไว้เลยนะ พอหุงวันละก็สอบแล้วหุงเสร็จแล้วก็ พักผ่อนขายของไปด้วยนะขายเครื่องสังฆภัณฑ์ ที่บ้านขายของเยอะแยะนะ กว่าจะหมดไอ้นั่นก็ ถึงเวลาก็ต้องคลุกเสร็จก็ เอาละ ใส่ ไว้สักพักให้มันเย็นเนาะออกจากหม้อ เอาครับให้มันเย็นกว่าจะเย็นได้ก็ ตากไว้สัก 2-3 ชั่วโมงพอบ่าย2 โมงก็เริ่มแล้วเชียวเอา ไก่โครงไก่ที่ต้มไว้50 โลนั่นนะแล้วก็หัวอาหารมาผสมนะ ผสมกัน ให้ดีอร่อยอะผสมให้กินให้อร่อย นะ พอคลุกเสร็จใส่ถังไป10 ถังมีน้ำผสมเนื้ออะไรผสมใส่เข้าไปน้ำ ต้มโครงไก่ใส่เกลือใส่น้ำปลาใส่น้ำตาลให้ดูอร่อยกินน่ากินนะครับ เนี่ยก็ใส่ไปเนี่ยมาดูได้นะจะหาว่า โกหกมดเท็จ องค์แรกผ่านไปองค์ที่สองเนี่ยโอ้โหเจ้าพระคุณ นะ ขาวเหมือนกันนะ ขาวเป็นหยกเลยใช่แล้วเอา เนี่ย สวยดีนะครับผมก็ จะหยิบให้ชม เนื้อแก่งนะองค์นี้นะ เหมือนหินอ่อนยังไงอย่างนั้นนะครับชมลองชมดูนะครับเพื่อนครับพี่ครับ แต่ไม่มีเส้นวาสนาก็เรียกเป็นพิมพ์พระประธานใหญ่นะครับ สวยงามจริงๆนะที่จัดเนื้อขาวให้ชมกันนะ แบบฉบับของพรสงฆ์ <laughs> นะครับ เขาเรียกว่า ใครถูกใจอะไรก็ว่ากันไปเถอะครับแต่พี่มานะเขามาเนี่ยเขาได้ไปหลายองค์ พรสงฆ์ก็จัดให้เขาไป เขาก็ทำบุญมานะพอสมควรนะ พี่พรสงฆ์ เศรษฐกิจดีๆผมจะช่วยพี่อีก เขาว่าอย่างนั้นนะ เราก็อย่างว่าเลยนะ ก็ยิ่งช่วยเราก็ยิ่งดีเนาะ แหม หาคนมาช่วยจริงๆอ่ะมันก็ไม่ค่อยมีนะครับ คลุกข้าวเสร็จก็เอาข้าวให้ ที่องค์ที่สองนะครับสุนัข พอ4 โมงเย็นผมก็ต้องไปละ ข้าว คลุกเสร็จจะใส่รถซาเล้งไว้เลยข้าวนะ ใส่ซาเล้งไว้เลย พอ4 โมงเย็นก็ออกเดินทาง ไปเลี้ยงทุกวันน่ะ มาไม่เจอผมหรอก4 โมงเย็นนะครับ เขาก็จะถามว่าเอ้าไปไหนแล้วล่ะ แม่ภรรยาผมบอกไปเลี้ยงหมาแล้วนะ ทุกวันน่ะ4 โมงเย็นนะครับ นี่ตาม แบบของ พรสงฆ์นะครับให้ชมกันนะครับพระที่สวย องค์แรกผ่านไปแล้วเดี๋ยวองค์ที่สอง คนเนื้อดีพอได้อยู่นะครับ โซนเนื้อขาวๆนะวันนี้นะ แฟนเรียกร้องอ่ะจัดมาให้ เนื้อขาวจ้องเลยนะครับ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ไม่ถูกใจก็เลื่อนผ่านไปนะครับดูข้างหน้าแล้วก็ต้องชมข้างหลัง 0860183726 นะเบอร์โทรนะ ครับ องค์ที่สองนะครับองค์นี้นะ วันนะเขาก็ดีเหมือนกัน แต่ไม่มีเส้นวาสนา ไม่เป็นไรถือว่าไม่มีเส้นวาสนานี่ไม่เป็นไรนะ เป็นว่าพระ คนละบล็อกคนละพิมพ์กันนะ เป็นพระพิมพ์พระประธานใหญ่ ดูข้างหน้าแล้วก็ดูข้างหลังนะครับอ้าว มนะเขาได้ไปพอสมควรนะครับ แบ่งปันให้ องค์ที่สามก็โอ้โหองค์นี้เจ้าพระคุณเนื้อขาวนะให้ชมพระเนื้อขาวกันวันนี้ ครับ โซนเนื้อแบบเนื้อขาว องค์นี้ก็เรียกพิมพ์อะไรเดี๋ยวดู นี่ไม่มีแสงแดดนะเมื่อคืนฝนตก เรียกพิมพ์นิยมพิมพ์นิยมโอ้โหเจ้าพระคุณด้วย พิมพ์นิยมนะ ฐานบิดไปหน่อยไม่เอาไม่เอาเปลี่ยนองค์นะ พิมพ์เดียวกันเนื้อเดียวกันเอาดูองค์นี้นะ เป็นพิมพ์นิยมนะ ครับ สวยนะ พิมพ์เดียวกับองค์เมื่อกี้ มีอยู่ด้วยกันในสององค์นะ อ้าววันนี้ครบสูตรสมบูรณ์นะอ้าวเนี่ยองค์เมื่อกี้เลยนะ พิมพ์เดียวกันเนื้อเดียวกันนะครับ พิมพ์เนื้อขาวแต่บล็อกนี้มีอยู่สององค์นะครับอ้าว นะครับเนื้อขาวแก่งหนึกนุ่มดีนะครับ ถูกใจก็ ครับ ไม่มีเส้นวาสนาคงเดิม เรียกว่า อย่างเดิมอย่างเดิมเลยนะไม่มี อะไร แทรกเลยนะครับ สงจัดให้นะครับชมกัน ดูความสวยงามกันนะครับ มันก็อยู่ที่ว่าใจเราจะชอบแบบไหนนะ ส่วนพี่ มานะนะเมื่อวานเขานั่งคุยกับผม พี่พระมันเป็นมาไปมายังไงกันเราสู่คนฟัง นะความเป็นจริงก็อย่างนี้นะเกิดขึ้นมา ก็อย่างนั้นอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะ ถามเราจะรู้อะไรมากเนาะบางทีเราก็รู้พอที่เขาเล่า ผู้ใหญ่ใจดีเขาเล่าเราฟังเราก็เก็บ นะ ข้อมูลจากเขาแหละ คุณนู้นบางคนนี้บางคนนี้เบิ่งนะขอบคุณมากนะพี่นะ สุขภาพแข็งแรงใครมาเช่าพระผมก็ชมออกในการ เป็นเรื่องปกตินะ ใครที่ไม่เช่าก็ผมก็ขอบคุณล่วงหน้าอย่างอาจารย์เชนะครับ ผู้มีพระคุณนะฮะ นี่ตัวเนื้อขาวนะวันนี้ชมเนื้อขาวทุกองค์เลยนะครับ ดูข้างหน้านะครับดูข้างหลังด้วยนะครับองค์ที่3นะครับ ไม่ได้พูดอะไรมากเมื่อคืนไปงานวัดทวีเสียงแหบนะ ครับเสียงแหบแห้งนะ ฝนตกมาคลายร้อนหน่อยเลิกไปแล้วงานวัดทวีนะ ไม่มีอะไรแล้วจบสิ้นดี รายได้เท่าไหร่มากน้อยก็ทางวัดเดี๋ยวเขาก็แจ้งให้ชาวบ้านทราบนะเอา นะครับ องค์ที่3นะครับผ่านไป องค์ที่4เจ้าประคุณเอ้ยนะ แหม ครับ อ้าวหยิบองค์นี้ชมกันแล้วกัน ชึบเนี่ย แปลกนะองค์นี้นะอ้าวว่าไป องค์ที่4ขาวดี นะครับนี่ นะ คนละพิมพ์กันนะคนละบล็อกเนื้อคนละอย่างกันนะครับ ให้ชมความเนื้อขาวๆนะครับ เนี่ยพระสงฆ์ก็มีอย่างนี้แหละครับ แบ่งปันเพื่อนฝูง ชมกันไปนะครับเนื้อดีนะครับ เนี่ย องค์นี้จะรู้สึกว่าจะมีรักลงมาหน่อยนะรักหลุดไปแล้วล่อนไปแล้วนะครับ สภาพพระยังอยู่คงเดิมสวยงามมากนะครับเป็นพระ สมเด็จวัดระฆังโฆสิตารามพิมพ์นิยม สวยดีจริงๆนะครับ ไม่รู้จักสกุลเก่าๆก็ต้องเรียกพิมพ์ลุงพุทธโค้งแบบนี้นะ ลุงพุทธแกซื้อพระราคา ดูใน YouTube หลายสิบล้านเขาก็ตั้งมาพิมพ์องค์ลุงพุทธ อีกองค์นึงก็ตั้งพิมพ์อธิบดีเขาก็ซื้อนะอธิบดีคนนั้นแกซื้อพระแพง นะหลัก40 30 40 ล้านเขาก็เรียกองค์อธิบดี องค์ลุงพุทธองค์เสียหนำเสียหนำก็เป็นอีกแบบนึงอีกนะอันนั้นก็ซื้อพระแพงเขาก็เรียกพิมพ์เสียหนำ จริงๆอะเสียหนำไม่ได้เป็นคนสร้างคนอะไรหรอกลุงพุทธก็ไม่ได้คนสร้าง เขาว่ากันนะ ก็ไปเป็นคนเช่าพระบูชาพระแพงเขาก็ตั้งชื่อว่าฉายาองค์ลุงพุทธ ลุงองค์เสียหนามองค์อธิบดีเนี่ยก็ว่างั้นนะ พอสงฆ์ก็จำเขาแหละมาเล่าเท็จจริงก็ขอโทษขออภัยกันถ้าพูดไม่ถูกเด้อขออภัยเด้อ ความรู้เราน้อยนะ เขาเล่ามาไงก็ไปอย่างนั้นนะครับ สมัยก่อนนะก็มีตัวตนนะพระองค์พวกนี้นะซื้อกันราคา แต่อย่างพรสงฆ์เนี่ยก็พระนะพิมพ์ เนี่ย พิมพ์ที่เรามีนี่ ไม่มีปัญญาไปหาซื้อเขาแล้วได้มาไปทำบุญมาหลวงพ่อเขาให้ คุยกันไปคุยกันมาสนุกสนาน คนมันชอบเหมือนกันเนี่ยมันก็ต้องได้แท้ คุยกันรู้เรื่องแต่ชอบไม่เหมือนกันก็คุยกันไม่รู้เรื่องเลยนะ คุยกันไม่กี่คำอะตัวใครตัวมัน ผมก็พยายามศึกษาเฉพาะพระที่ เรามีแหละครับ นอกเหนือจากที่เรามีเราไม่กล้าศึกษาหรอกเพราะว่าอะไรอ่ะ เราไม่รู้นะ เขาเล่นกันแบบไหน ก็จำอาจารย์เซ้งเข้ามาก็สอนมาแบบนี้เงี้ย แต่อีกก็อยู่กับเราก็อย่างว่าเลยเนาะ ราคาก็หลัก พันๆนี่แหละเป็นพันอยู่แล้วนะ จะเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านก็คงไม่มีวาสนาจะได้เงิน นะครับดูข้างหลังนะครับ องค์นี้นะครับ เก่าแล้วก็สวยนะ เนื้อแตกลายงาธรรมชาติเลยนะครับแตก ครับเอา นี่องค์ที่4นะครับวันนี้ให้ผมจะพระขาว พระเนื้อขาวเนี่ยส่วนมากจะไม่ได้ ลง น้ำมันตั้งอิ่วนะจะหรือว่าจะลงน้อยก็ไม่รู้ ส่วนมากจะลงแต่ นะเป็นพระปูนเปลือกหอย ผสมนะ มวลสารต่างๆนะครับมีทั้งผงวิเศษมีทั้ง ผงแดงผงดำอะไร นี่องค์สุดท้ายนะครับเขาเรียกว่าองค์ นะสวยงามนะครับองค์นี้ จัดให้ชมเฉพาะเนื้อขาวนะครับพี่ๆครับเพื่อนๆครับนะ ชมเนื้อเหลืองๆกันมาเยอะแล้วนะ ชมเนื้อขาวๆมั่ง นะครับวันนี้ขอให้ท่านโชคดีชมพระพรสงฆ์มีความสุขคิดอะไรสมความบุญมาปรารถนาไม่ต่ำกว่าคนไม่จนฝ่าใคร ให้ร่ำ ให้รวยให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะมีเงินมีทองมากมายจะได้มาช่วยพรสงฆ์เลี้ยงหมาบ้างนะ ก็มีบางท่านนะทยอยเข้ามาเนี่ย เดี๋ยววันนี้ก็ต้องไปซื้ออาหาร หัวอาหารยังเหลืออีก2กระสอบพี่มานะก็ให้มา แต่ไปซื้อไก่วันละ50 โลนะ ซื้อไก่ไว้ก่อนนะไก่ต้องมาผสมนะผสมเสร็จแล้วก็หัวอาหารวันละกระสอบมาใส่ ผสม เดี๋ยวก็จะซื้อ หัวอาหารแล้วก็ เรื่องทำบุญก็ค่อยทยอยไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า เราต้องทยอยไป เรื่อยๆอ่ะทยอยไปไม่ใช่ไปพูดผัดนะ เรียกว่าทยอยไปเรื่อยๆ เราไม่มีตังค์มากเราต้องเก็บไว้ทำอย่างอื่นบ้างนะครับ องค์สุดท้ายนะครับวันนี้นะองค์ที่4นะ ผิวพรรณเขาก็พอดูได้อยู่นะ สวยงาม ก็เราเจาะมั่งจ้องนะ ดูดี แหมองค์นี้นะ สวยจริงๆนะครับลายแบบสังคโลกเลยใช่ไหม งดงามนะครับ ขนาดที่เก่าขนาดนี้ก็ยังมีหลุดไปบ้างนะ ทกกระทั่ง การเก็บเนี่ยผมใส่กล่องไว้อะบางทีหยิบออกมาบางทีหลุดไป ก็ร่วงบินบ้างอะไรบ้างนะ เขาเรียกว่าลายสังคโลกเลยตรงนี้นะ ขาวนะครับโซนเนื้อขาว เนี่ยดูเอานะครับ ท่านจะสังเกตถ้วยสังคโลกเป็นยังไงก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ แต่ท่านไม่ต้องกลัวนะผงวิเศษนี่ขึ้น สวยมากงามมากนะแล้วก็แถมยังมี ผงแดงผงดำฝังอยู่ในตัวด้วยนะเอากล้องเจาะดูนะ ผมสังเกตดูนะครับ อย่าลืมนะครับ พระอรหันต์พระในบ้าน ครับพระพ่อพระแม่ ขอบคุณอาจารย์เช ผู้ใหญ่ใจดีพี่มณะ ครับเขาจะบอกอย่าเอาชื่อผมออกอากาศ ก็ผมออกไปแล้วขอโทษขออภัย ที่ท่านมามีความเมตตา ช่วยผมนะในยุค เศรษฐกิจเขาบอกว่าเศรษฐกิจดีพี่มณะบอกอย่าไปเชื่อใคร พี่พรสงฆ์ ผมขาขายผมรู้ก็เหมือนกันนะ ผมนั่งทั้งวันในสังฆทานชุดเดียวก็ยังดี200 บาทอ้าว พี่มณะเขาบอก ไปไม่เป็นไรเดี๋ยว มีรัฐบาลใหม่ก็คงจะดีกันมั้งก็ขอให้ได้อย่างนั้นเถอะเราก็ว่านะ เรื่องของเขานะเขาจะชอบใครเลือกใคร แต่เรามันชอบพระเราก็ดูของเราไปนะ มีความสุขมากๆนะครับมีมากก็แบ่งปัน มีตัวอย่างที่ดีแล้วเนาะนี่มาแบ่งปันให้ เขาบอกเขาก็พอมีแต่ไม่มากเขามาแบ่งปันให้ช่วยเลี้ยงสุนัขบ้าง ทำบุญบ้างนะครับ สร้างพุทธจารย์โตหน้าตัก17 เมตรสูง22 เมตรนะ สวยงามด้วยนะ เป็น นะที่วัดบางโลงหัวป่าผมจะเอาตังค์ไปถวายท่านบ้าง ผมไม่ได้พระท่านมานะแต่ผมได้ตังค์จากนี้ไปผมจะไปทำบุญบอกให้ท่านฟังกันครับ มีความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดประสงค์ความมุ่งมั่นปรารถนาสุขภาพแข็งแรง เป็นที่รักของทุกคนทั่วไปทุกคนเลยนะครับสวัสดีครับ อ๋ออย่าลืมนะฮะทำจิตใจให้สบาย ลดทิฏฐิพี่มณะก็บอกให้ลดความอิจฉาลง แล้วร่างกายเราจะมีความสุขมองในโลกที่สิ่งดี มองในโลก ที่ดีมองคนอื่นให้ดีหมดนะทุกอย่างจะดีสวัสดีครับร่ำรวยด้วยกันนะครับสวัสดีครับ